MV เหรอ MV อะไรเหรอครับ MV อะไรเอ่ยไหนเอ่ย MV อะไร ไหนชื่ออะไรครับ MV ชื่ออะไรครับ อ๋อรีซอร์เหรอครับเดี๋ยวด้วย เอ๊ะ ยังใช่ไหมครับ ไหนเอ่ย ส่งมาใน อันนั้นได้ไหมครับใน DC ได้ไหมครับ Teaser เอ้ยอุ๊ย เถียงเหิน teaser เหรอครับ ไหน ครับผม เอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวค่อยดูนะเดี๋ยวค่อยดู ช่องแปะลิงก์แชร์ stream เฮ้ยโห ไม่ต้องหาเลยครับผม ดูครับดูดูดูผมไม่ได้ปั่นครับอันนี้ครับดูครับ ใช่ไหมครับใช่นี่ไหมครับ ใช่นี่ไหมครับ ใช่นี่ไหมเอ่ย
เพราะฉันนั้นกลัวจะติดเธอสักคน
โอ้ โอเคครับ
ติดแบบไม่ได้นอนทั้งคืน till the
เราจะเอาออกมาเป็น pop-up เดียวาเนาะ ทำไงครับนี่ไหม นี่ไหม
morning กลางคืนต้องอยู่คนเดียว
โอ้โหเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ได้ไหม ถ้าเป็นอย่างนี้ล่ะโอเค ได้ไหมครับถ้าเป็นอย่างนี้ได้ไหม ได้ไหมครับ หนึ่งสองสาม ชึบ โอเคเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
เพราะฉันนั้นกลัวจะติดเธอสักคนติดแบบไม่ได้นอนทั้งคืน till the morning กลางคืนต้องอยู่คนเดียวแล้วมันเหงา Shawty be my sweet baby oh no no
อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น
เพราะฉันนั้นกลัวจะติดเธอสักคน
เอ้ย
ติดแบบไม่ได้นอนทั้งคืน till the morning กลางคืนต้องอยู่คนเดียวแล้วมันเหงา
<laughs>
Shawty be my sweet baby oh.
ไม่เจอแป๊บเดียวหน้าเป็นอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย มีหนวดมีเครา ไม่เจอปีสองปี ไม่เจอปีสองปี หน้าเป็นอย่างนี้เลยนะ อ๋อ ใช่เหรอครับ วันที่16นะครับก็ฝากด้วยนะครับผม
เพราะฉันนั้นกลัวจะติดเธอสักคน
เดี๋ยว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  อ้าว นี่นายก็มาเขาด้วยเหรอเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้าเฮ้ย เฮ้ย ไม่เฮ้ย อ้าวสวัสดี